หัวหินระเบิดศึกดวลสวิงชิงเงิน 4 ล้านบาทค่ะ
วันที่ 4 กันยายน 2565 นายกฤษดา ตันวิไล นายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรี ผู้จัดการแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรีไทยแลนด์ LPGA ทัวร์ พร้อมด้วยนายประหยัด นาคเขียว ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และนายแฮโรลด์ เอลิสัน ผู้จัดการทั่วไปสนามแบล็คเมาน์เทนกอล์ฟคลับ เป็นประธานแถลงข่าวจัดการแข่งขันกอล์ฟรายการ BGC Thailand LPGA Masters ส่งท้ายซีซั่นปี 2022 กับการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่พร้อมทั้งเป็นแมตช์ co-sanction ร่วมกับ TLPGA หรือ The LPGA of Taiwan ชิงเงินรางวัลรวม 4 ล้านบาท โดยมีนักกอล์ฟสาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมชิงชัยทั้งสิ้น 120 คน ณ สนามแบล็คเมาน์เทนกอล์ฟคลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 กันยายนนี้ นายศิลปรัตน์ วัฒนเกษตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท บีจี คอนเทนเนอร์กลาส จำกัด มหาชน และมิสหลุยยี่เฉิน ประธานสมาคมกอล์ฟสตรีไต้หวัน กล่าวถึงความร่วมมือกับสมาคมในครั้งนี้ โดยจัดการแข่งแบบสโตรกเพลย์ 3 วัน 54 หลุม โดยหลังจบ 36 หลุมมีการตัดตัวนักกอล์ฟ 50 คน และเสมอเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายแชมป์รับเงินรางวัล 600,000 บาท โดยมีเงินรางวัลพิเศษสำหรับนักกอล์ฟคนแรกที่ทำโฮลอินวันในรอบทัวร์นาเมนต์ที่หลุม 14 พาร์ 3 เป็นเงิน 100,000 บาทด้วย โดยบิ๊กบอสสวิงสตรีเผยรายการนี้ถือเป็นแมตช์ส่งท้ายซีซั่น อีกทั้งเป็นปีที่พิเศษในการ co-sanction ร่วมกับไต้หวัน LPGA เพื่อหวังพัฒนาให้ทัวร์และนักกอล์ฟก้าวไปสู่ระดับสากล